คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อมครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับก็มาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอนครับ
ค่ะตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
72ฮะ
72
ครับ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อเป็นนักการเมืองนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
อ๋อก็คือ
ประมาณ2 เดือน
เมื่อก่อนเคยทดลองทานตัวอื่นมาแล้วแต่ว่าไม่เห็นผลค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
เนี่ยครับ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับ
ยูทูบเนาะก็เห็นบุ๊กออก ก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนลูกค้าบุ๊กที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100%นะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูนนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โหคุณลุงนะคะตัวคุณลุงเองก็บอกว่ามีความมั่นใจมากทานเองเห็นผลจริงนะคะแล้วก็ถ้ามีคะแนนให้100ก็ยังให้คะแนนเต็มเลยใช่ไหมคะค่ะ
ครับ เต็มเลยครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวอยากให้คุณลุงอะค่ะช่วย แนะนำนะคะว่ากรณีคนที่มีปัญหาแบบนี้ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะให้แนะนำเลยค่ะ
ครับ ครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอนครับ
เจอสิ่งดีๆแล้วอยากบอกต่อ
ครับก็อันนี้ก็ไม่ได้มีการว่าจ้างมานะครับ
ค่ะ
ก็ทีมนี้ก็มาจากกรุงเทพกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงที่สระบุรีเนี่ยก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีๆอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ดีนะครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ <laughs> ครับ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งใน
ครับ ครับ
ขอให้ดีบูนนะคะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่านะคะก็หมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะก็ใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะสามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะนี่เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นการแกะสดๆเลยนะคะที่ออกจาก กล่องใหม่ๆเลยก็จะมีกระดาษที่ซีลแบบนี้นะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าสินค้าของเราเบิกตรงจากสำนักงานใหญ่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะข้างในมีกี่ซองคะ
5 ซองครับครับ
5 ซองนะคะคุณลุงยืนยันมาดูกันนะคะว่าข้างในมี 5ซองจริงๆหรือเปล่านะคะ
ครับได้ ครับ
5ซองนะคะ นี่นะคะข้างในมี5ซองจริงๆนะคะแล้วก็คุณลุงทานวันละ
วันละซองครับ
1ซองนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวคุณลุงนะคะจะทานให้ดูนะคะค่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวคุณลุงนะคะจะฉีกแล้วนะคะเป็นการทานจริงๆ เป็นยังไงคะรสชาติที่ทานไปแล้วค่ะคุณลุง
ก็ปกตินะครับรสชาติ
เนาะทานง่ายใช่ไหมคะ
ครับไม่มีรสชาติอื่นเข้ามา
ค่ะก็ให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะว่าดีบูนผงอย่างที่หลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะทานยากหรือเปล่านะคะคุณลุงก็การันตีให้ดูแล้วนะคะว่าทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะเนี่ยค่ะคุณลุงก็ชงสดๆกันเลยนะคะแล้วก็จะทานให้เราดูจริงๆนะคะก็ดีบูนแบบผงนะคะจะเป็นแบบเข้มข้นมากๆดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไวทานต่อเนื่องนะคะอย่างที่คุณลุงบอกว่าดีขึ้นตั้งแต่5ซองแรกการปวดเข่าหายไปเลยนะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะก็ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วนะคะแล้วก็คนให้ตัวยาละลายนิดหนึ่งนะคะถ้วยวิตามินหมดแล้วนะคะ
ฮะทานง่ายครับทานง่ายครับ
ค่ะ ทานง่ายนะคะคุณลุงก็ confirm นะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนทานง่ายแล้วก็ฟื้นฟูกับอาการปวดเข่าได้จริงๆนะคะ
ครับจริงๆครับจริงๆเพราะว่าผมก็หายดีแล้วนี่ก็เตรียมแผนจะไปเที่ยวกันแล้ว <laughs> ครับ
โอเค โอ้โหนะคะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดเข่าก็ไม่สามารถขับรถไกลๆได้เดี๋ยวนี้สามารถขับรถไกลได้แล้วก็มีแผนจะไปเที่ยวด้วยก็เป็นข่าวดีแล้วก็ยินดีกับคุณลุงมากๆด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆที่แชร์ประสบการณ์นะคะก็ขอให้คุณลุงนะคะมีสุขภาพดีอย่างต่อเนื่อง
ได้
ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
<coughs> ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3 ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ครับ ทรมานมาก
เมื่อก่อนเห็นบอกว่าเดินขึ้นบันไดสูงๆก็ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
จะไปห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ไกลเนาะ
ค่ะ
ต้องขี่จักรยานไป
อ๋อค่ะคือเดินไม่ได้ปวดมาก
เออ ครับต้องขี่จักรยานไปเพราะว่าห้องน้ำอยู่ไกลทีนี้จักรยานมันล้ม
ค่ะ ค่ะ
หนักครั้ง อยู่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ยกจักรยานก็จะไม่ขึ้นเพราะว่าขาไม่มีแรง
อ๋อค่ะ
ครับพอขาไม่มีแรงคนเราก็ไม่มีกำลังแล้วกำลังแต่ช่วงแขนมันมีอยู่แต่ว่าขามันไปไม่ได้มันก็ทำงานลำบากเนาะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง3-4
ค่ะ
ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
มันรู้ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5
ค่ะ
ซองนะ
ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองที่สามกำลังกินอยู่ กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โหผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบูนไปแล้วดีบูนผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
เคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองขึ้นตึก สูงสูง4 ชั้น5 ชั้นดูอ้าว
อือฮึ
ก็ดีนี่
เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะขึ้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อ
<laughs> ขึ้นได้สบาย เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ค่ะตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะ
ไม่ปวด
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปเดินขึ้นเขาคิชกูฏด้วย
ปวด ครับ คิดจะกวดปีหน้า
โอ้โหเรียกได้ว่า
<laughs>
คือขึ้นได้สบายมั่นใจมากๆค่ะ
ปีที่แล้วมาเนี่ยไม่ได้ไปขึ้นเพราะว่าปวดมาก
อืมค่ะก็เห็นพี่แพรบอกว่าประทับใจมากๆเนาะอยากให้เล่าความประทับใจตรงนี้นิดนึงอะค่ะ
ใจมาก ครับ คือ ยาผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างในประเภทข้อนะ
โอ้โหค่ะ
ประเภทข้อเรื่องข้อเรื่อง เข่าอะไรเนี่ยผมเคยทานมาหลายขนาดไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีก็ดีอยู่แต่ว่าไม่เร็ว
ค่ะ
ไม่ทันใจคือตัวนี้มันทันใจได้เลย <laughs>
ค่ะ อ๋อตอนนี้นะคะพี่อุทัยก็มา confirm นะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับอาการปวดอย่างเห็นได้ชัดมากๆถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก10คะแนนพี่อุทัยให้เท่าไหร่คะ
ครับ เอาสัก15ไปเลยนะ
โอ้โหมี10ให้15นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะก็ผลลัพธ์นี้เนาะนี่อะค่ะ
ครับผม เนี่ยมาเจอตัวนี้คิดว่า
ก็
ตัวนี้แหละที่จะ พาร่างกายเราไปไหนมาไหนได้ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละ
ก็คือสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติเนาะ
ครับปกติเมื่อก่อนเคยคิดอยู่ว่าเอออะไรก็ไม่ใช่ของเราหรอก
ค่ะ
เมื่อเราไปไม่ได้อะไรก็ไม่ใช่ของเราหรอก
อืมค่ะ
จะเป็นภาพลวงตาอย่างเดียวที่เราทำได้มา
ค่ะ
เรามีอะไรเหมือนกันแต่เมื่อแขนขาเราดีกำลังเราดีของเราเนี่ยกลับคืนมาครับผม
ค่ะ อืมค่ะก็ประทับใจมากๆเลยเนาะ
ข้อเข่าข้อเข่า
ค่ะ
ปวดข้อเข่าแล้วก็บวมขาบวมทั้งสองข้าง
ค่ะบวมทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบทรมานมากใช่ไหมคะตอนที่ปวดเนี่ย
โอ้ปวดข้อเข่าปวด บอกไม่ถูกแล้ว
ปวดบอกไม่ถูกเนาะก็เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังว่าช่วงที่ปวดอะค่ะปวดยังไงอะค่ะ
ปวดมันคล้ายๆมันเส้นเอ็น เสื่อมแบบเส้นเอ็นอักเสบเดินแล้วมันดังกุบกับ
ค่ะ
แบบ
เดินได้ยิน
เดินมันขามัน แล้วมันเดินแบบเดินไม่ถนัดนะ
ค่ะเดินไม่ถนัดมีอาการปวดเนาะเวลาเดินแล้วก็เดินมีเสียงก๊อบแก๊บ
ครับเดินแล้วปวด ก็แป๊บด้วย
ก๊อบแก๊บนะคะแล้วก็เป็นมากี่ปีคะ
โอ้ประมาณสัก 6-7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีมาแล้วนะคะเคย
ที่เป็นจริงๆนี่2 ปี
2 ปีที่เป็นหนักมากๆ
หนักที่สุดแล้ว2 ปี
ค่ะแล้วเคยไปหาคุณหมอมาเลยคะ
แต่ตั้ง เคยไปฉีดไอ้เข็มที่มันโป่งอะ
ค่ะ
เข็มละ50 บาทอะไรฉีดเข้าเส้นตรงนั้นไม่ให้อะ
ไม่หายเนาะ
โอไปบ่อยเลยฉีดเป็นปีเลย
อ๋อฉีดเป็นปีนะคะฉีดมาแล้วก็ไม่หายเนาะแล้วก็
ไม่หายไม่หาย
หลังจากที่รู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ยังไงคะ
ดูไอ้ ในโทรศัพท์
แล้วหลังจากที่คือเมื่อก่อนน่ะปวดมากนะคะแล้วก็เห็นโฆษณาเนาะเห็นโฆษณาแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะได้เห็นเคสที่เขาสัมภาษณ์แล้วมีความรู้สึกว่าเราต้องลองบ้างเพราะว่าเห็นเขาพูดว่าเขากินแล้วเขาสามารถที่จะขึ้นเขาได้ด้วย
มาก ใช่ ใช่ ลองมั่ง ใช่ยาอะไรก็กินมาทุกอย่างแล้วมัน ทีนี้ก็ลองดูมั้งแบบ
ค่ะ
ก็กินยาแบบ ว่านู่นดีนี่ดีก็กินกินมันก็กินไปมันก็ให้แบบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นแป๊บเดียวก็เป็นเงี้ย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าหลังจากที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนก็ได้สั่งมาทานเนาะแล้วหลังทานล่ะคะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ตั้งทานแล้วที่ข้าบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบ
ค่ะ
ไอ้ข้าที่ว่ามันเป็นหนักๆสองครั้งอีกครั้งหนึ่งครับแบบบรรเทาแต่เดี๋ยวนี้ข้างป้าเนี่ยมันก็พออันนี้แล้วแต่ข้างซ้ายมันก็ยังพอเป็นมั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
มันพอเป็นมั้งมันยังไม่คาด
ค่ะเรียกได้ว่าทานไปกี่ซองคะที่ว่าเห็นผลลัพธ์ชัดเจน
8 2 ที่ 8นะเห็นนะ
8 ซอง
แต่ผมมันเป็นมานาน
ค่ะค่ะ
เป็นหนัก
อือฮึ
ที่ เพราะว่าเป็นหนักเพราะอะไรเพราะผมทำงานหนักมาตลอด
ค่ะ
ทำงานหนักมาตลอด
อือฮึ
ฉีดยามั่งอะไรมั่งทำไรภาพก่อนก็ฉีดยาเป้เดิน
ค่ะ
แล้วก็ยกของหนักๆอะไรเงี้ย
ค่ะเรียกได้ว่ามีอาการปวดเข่าที่หนักมากๆแต่ว่าเพียงทานไปแค่2กล่องเนาะ2 กล่องแล้วก็อาการหายปวดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ หายแบบ มันก็หายดีกว่าเก่าอะ
ค่ะดีกว่าเก่า
จาก 10% เนี่ย ไป 50-60% อะ
อืม
ถ้าสมมติวันนั้น ถ้ากินแบบต่อเนื่องกล่องที่3ที่ 4นะผม
ค่ะ
ที่บอกพี่ว่า กล่อง3 4ค
ค่ะ
งให้
ค่ะโอเคค่ะ
มันไม่เหมือน กินอาหารเสริมตัวอื่นนะ
ค่ะ
ไอ้ดีบูนเนี้ยพอเรากินมันชง มันเป็นยางพง
ค่ะ
ไอ้ยางแคปซูลมันกินบางครั้ง มัน ดีบูนเวลาชงใส่น้ำชงกินแล้วมันไม่เหมือนกับพวกยาเม็ดพวกอะไรเนี่ยแล้วอีกอย่างอ่ะมันไม่มีผลข้างเคียง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนพวก ตัวอื่นอ่ะ
ค่ะ
ตัวอื่นนะกินบางทีกิน เข้าไปแล้วเนี่ย พอ5 นาที10 นาทีเนี่ยมันจะให้ปวดจริงแต่ รุ่งเช้ามันก็เหมือนอาการเริ่มแต่ของดีบูนนี้มันเรากินไปแล้วมัน
อืม
ค่อยๆนะมันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บให้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันค่อยๆค่อยๆแบบเหมือนคล้ายๆซึมซับอะ
ค่ะ
ของดีบูนเนี่ย
ก็ค่อยๆฟื้นฟูเนาะค่ะ
ใช่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่กินแล้วมันจะหายปุ๊บไม่ใช่มันตัวอื่นไม่ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของดีบูนมันค่อยๆกิน
ค่ะ
ไอ้ซองหนึ่งสองสามมันยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
ค่ะ
ต้อง เพราะว่าผมเนี่ยมันทำงานหนัก
ค่ะ
ผมถือว่าผมมันทำงานหนักถ้าเป็นแบบเข้าๆแล้วต้องใส่3
ค่ะ
ปีมันก็
อือฮึ
กล่องที่สองที่สามก็ให้แล้ว
ค่ะค่ะ
ของเขานะที่
ก็เรียก ค่ะ
ถ้า คนที่ไขข้อเสื่อมนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไขข้อเสื่อมแล้วก็โรคขาบวมหรือว่าเดินกุ๊บกุ๊บกับกับนะครับลองหันมากินดีบูนดูสิครับ แล้วท่าน จะรู้ว่ากินดีบูนแล้วจะเห็นผล แบบไหนอะไรไหวไหม ขอเชิญทุกท่านมาลองทานดูครับ
ให้ทุกคน
เป็นน้าม้าครับผมไม่ได้เป็นน้าม้า
เดี๋ยวพูดเลยค่ะ
ผมทานจริงๆ ผมไม่ได้เป็นน้าม้าไม่ได้เขาจ้างมาให้ผมเป็นน้าม้าขายของ ผมทานของผมจริงๆครับ
อืม
แล้วผมเป็นจริงๆแล้วผมทานแล้วผมให้จริงๆ
อือฮึ
แบบว่า ถ้า ใครเป็นแล้วลองมาทานดูสิครับ
ปวดกระดูกปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
ลองมาทานดูครับ
ก็ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อน
<laughs> ค่ะ
ก็เลยนอนดูก็
ค่ะ
เปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
สะดุดว่าตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลองฟังดู
อืมค่ะ ค่ะ
พอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลยเขียวแล้วก็บวม
ค่ะ อ๋อค่ะเป็นมานานหรือยังคะ
โอ้โห มันก็ยังไม่ถึงปีนะ
ยังไม่ถึงปีเนาะใช้ชีวิตแบบลำบากมากไหมคะช่วงที่ปวดเนี่ย
ใช่ค่ะ ปวดตอนนั้นก็ขายของค่ะ
ค่ะ
คือขายอาหารตามสั่ง
อืมค่ะ
ยืนนานๆมันก็ปวดก็ว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะแล้วคือแบบทานไปแล้วปวดแล้วหลังจากที่ปวดมากๆค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
หยุดเลย ตอนนี้ก็มันก็ไม่ค่อยปวดแล้ว
อืมไม่ค่อยปวดแล้ว
มันไม่ปวดแรงเหมือนตอนนั้น แต่มันยังเสียวๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
มันยัง เจ็บปี๊ดปี๊ดขึ้นมานิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ทรมานเหมือนตอนนั้นอะ
อืมค่ะ
ตอนนั้นโอ้โหสุดยอดเลย
อืมค่ะตอนนั้นทรมานมากเนาะตอนนี้ก็หายปวดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะก็เดี๋ยวถามความประทับใจอะค่ะถ้า ถามความประทับใจพี่บัวผันนะคะว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนี้บ้างคะ
ก็ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว
อ๋อ <laughs> สุดยอดเลยนะคะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก10คะแนนพี่บัวผันให้เท่าไหร่คะ
ค่ะ สัก50ให้เลย60
โอ้โหมี10ให้5-60คะแนนเลยนะคะ